สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม มีชื่อชื่อหนึ่งที่มักจะปรากฏขึ้นมาในหน้าข่าว ในบทสนทนา และในจินตนาการเกี่ยวกับอนาคตของเราอยู่เสมอ ชื่อนั้นคืออีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์นะคะ เขาคือใคร คือนักประดิษฐ์ นักธุรกิจ หรือชายผู้กล้าที่จะฝันในสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางย้อนเวลา เพื่อสำรวจเส้นทางชีวิตอันน่าทึ่งของผู้ชายคนนี้ จากเด็กชายช่างฝันในแอฟริกาใต้ สู่การเป็นผู้กุมบังเหียนบริษัทที่ล้ำสมัยที่สุดในยุค ทั้ง SpaceX Tesla Neuralink และ X เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่เรื่องของความสำเร็จ แต่เป็นเรื่องของการล้มลุกคลุกคลาน ความเสี่ยงที่เดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง และความเชื่อมั่นอย่างไม่สั่นสะท้านในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่เมืองพริทอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ ในปี 1971 อีลอน รีฟ มัสก์ เกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นวิศวกร และคุณแม่เป็นนางแบบและนักโภชนาการ ตั้งแต่เด็กอีลอนเป็นคนเงียบขรึมและรักการอ่านหนังสือเป็นชีวิตจิตใจ เขาสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงไปกับการอ่านหนังสือสารานุกรม และนิยายวิทยาศาสตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้จุดประกายความฝันและความหลงใหลในอวกาศและเทคโนโลยีให้กับเขา แต่ชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาเผชิญกับการถูกกลั่นแกล้งที่โรงเรียนอย่างหนักหน่วง แต่นั่นกลับเป็นแรงผลักดันให้เขาหันไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขารัก นั่นก็คือคอมพิวเตอร์ ด้วยวัยเพียง 10 ขวบ อีลอนได้คอมพิวเตอร์เครื่องแรกเป็นของขวัญ และเรียนรู้การเขียนโค้ดด้วยตัวเอง และในวัยเพียง 12 ปี เขาก็ได้สร้างและขายวิดีโอเกมเกมแรกที่ชื่อว่า Blastar ในราคา 500 ดอลลาร์สหรัฐ นี่คือสัญญาณแรกที่บ่งบอกว่า เด็กชายคนนี้ไม่ได้มีแค่ความฝัน แต่มีความสามารถในการทำให้มันเป็นจริงได้ด้วย เมื่ออายุ 17 ปี ด้วยความต้องการที่จะแสวงหาโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่า อีลอนได้ย้ายไปยังประเทศแคนาดา และเข้าศึกษาต่อที่ Queen's University ก่อนจะย้ายไปเรียนต่อที่ University of Pennsylvania ในสหรัฐอเมริกา และคว้าปริญญาถึง 2 ใบ ในสาขาฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเขาได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แต่หลังจากเข้าเรียนได้เพียง 2 วัน เขาก็ตัดสินใจลาออก เพราะในยุคนั้นคือช่วงเริ่มต้นของยุคปฏิวัติอินเทอร์เน็ต และอีลอนมองเห็นโอกาสมหาศาลที่รออยู่ตรงหน้า เขาไม่สามารถทนรออยู่ในห้องเรียนได้อีกต่อไป ในปี 1995 อีลอนและน้องชายของเขาคิมบัล มัสก์ได้ร่วมกันก่อตั้งบริษัทแรกที่ชื่อว่า Zip2 มันคือบริษัทที่ให้บริการข้อมูลแผนที่และ Directory สำหรับธุรกิจต่างๆ แก่บริษัทสื่อพิมพ์ คล้ายๆ กับสมุดหน้าเหลืองเวอร์ชั่นออนไลน์ในยุคแรกๆ พวกเขาทำงานกันอย่างหนัก กินนอนกันในออฟฟิศเล็กๆ แต่ในที่สุดความพยายามก็ส่งผล ในปี 1999 บริษัท Compaq ได้ซื้อ Zip2 ไปด้วยมูลค่ากว่า 307 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีลอนในวัยเพียง 28 ปี ได้รับส่วนแบ่งมากถึง 22 ล้านดอลลาร์ สำหรับคนส่วนใหญ่ นี่อาจหมายถึงการเกษียณอย่างสบายๆ ตลอดชีวิต แต่สำหรับอีลอน มัสก์นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ด้วยเงินทุนก้อนใหม่ เขาก้าวเข้าสู่โลกของ FinTech หรือ Financial Technology และก่อตั้ง X.com บริษัทผู้ให้บริการทางการเงินออนไลน์ ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะปฏิวัติวงการธนาคารทั้งหมด ต่อมา X.com ได้ควบรวมกิจการกับบริษัทคู่แข่งที่ชื่อว่า Confinity ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอย่าง PayPal แม้จะมีความขัดแย้งภายในบริษัท จนกระทั่งอีลอนโดนปลดออกจากตำแหน่ง CEO ในขณะที่เขาไปพักร้อน แต่เขายังคงเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุด และเมื่อ eBay ซื้อกิจการ PayPal ในปี 2002 ด้วยมูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์ อีลอนก็ได้รับส่วนแบ่งสูงถึง 180 ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เขามีทั้งเงินทุนและประสบการณ์ แต่คำถามต่อไปก็คือ เขาจะทำอะไร คำตอบของเขาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ แต่อยู่บนฟากฟ้าและดวงดาวค่ะ อีลอน มัสก์มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าอนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับการที่เราต้องกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหลายดาวเคราะห์ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการสูญพันธุ์ เขาจึงก่อตั้งบริษัทที่ดูเหมือนจะหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์ในปี 2002 SpaceX เป้าหมายของ SpaceX นั้นเรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการลดต้นทุนการขนส่งทางอวกาศ เพื่อทำให้การตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารเป็นจริงได้ ในช่วงแรกไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะทำได้ เขาถูกมองว่าเป็นแค่มหาเศรษฐีเพ้อฝัน ความล้มเหลวคือเพื่อนสนิทของ SpaceX ในยุคบุกเบิก จรวด Falcon 1 ของพวกเขาระเบิดกลางอากาศในการปล่อยครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 บริษัทเกือบจะล้มละลาย เงินทุนทั้งหมดของอีลอนกำลังจะมอดไหม้ไปพร้อมกับจรวดเหล่านั้น แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาเดิมพันทุกสิ่งทุกอย่างไปกับการปล่อยจรวดครั้งที่ 4 และในที่สุด วันที่ 28 กันยายน ปี 2008 จรวด Falcon 1 ก็ทะยานขึ้นสู่อวกาศได้สำเร็จ ความสำเร็จครั้งนั้นได้เปลี่ยนทุกอย่าง SpaceX ได้รับสัญญาจาก NASA และได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นถึงเทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการ นั่นคือจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือที่เราเรียกว่า reusable rockets ซึ่งช่วยลดต้นทุนการส่งจรวดไปได้มหาศาล ปัจจุบัน SpaceX คือผู้นำในอุตสาหกรรมอวกาศเชิงพาณิชย์ บริการปล่อยดาวเทียม ส่งนักบินอวกาศไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ และกำลังพัฒนายานอวกาศขนาดยักษ์อย่าง Starship เพื่อเป้าหมายสุดท้ายนั่นคือ การพาเราไปดาวอังคาร แต่ความทะเยอทะยานของเขายังไม่หยุดเพียงเท่านั้น ในขณะที่ SpaceX กำลังมุ่งหน้าสู่ดวงดาว บนพื้นโลก อีลอนก็ได้หันมาปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์เช่นเดียวกัน ในปี 2004 เขาได้เข้าร่วมกับบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่ชื่อว่า Tesla Motors ในฐานะนักลงทุนรายใหญ่และประธานกรรมการ ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็น CEO ในปี 2008 วิสัยทัศน์ของ Tesla คือการเร่งการเปลี่ยนแปลงของโลกไปสู่พลังงานที่ยั่งยืน โดยการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าดึงดูดใจ ที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ต้องมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมกว่า และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่ารถยนต์สันดาปทั่วไป เส้นทางของ Tesla ก็เต็มไปด้วยขวากหนามไม่แพ้ SpaceX บริษัทต้องเผชิญกับวิกฤตการผลิตที่เรียกว่า Production Hell หรือนรกแห่งการผลิต โดยเฉพาะในช่วงที่ต้องเร่งผลิตรถรุ่นโมเดล 3 ให้ทันตามยอดจองมหาศาล บริษัทเกือบจะล้มละลายอีกครั้ง อีลอนต้องทำงานอย่างหนักจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ในที่สุด Tesla ก็ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ และกลายเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก รถยนต์ของ Tesla ทั้งโมเดล S โมเดล 3 โมเดล X และโมเดล Y ได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถยนต์ไฟฟ้า และล่าสุดกับ Cybertruck ที่มีดีไซน์ล้ำยุค นอกจากนี้ Tesla ยังขยายบริการไปสู่พลังงานในครัวเรือน ด้วยผลิตภัณฑ์อย่างหลังคาโซลาร์เซลล์และแบตเตอรี่เก็บพลังงาน ดูเหมือนว่าแค่การปฏิวัติอวกาศและยานยนต์อาจจะยังไม่พอสำหรับอีลอน มัสก์เขายังมีโปรเจกต์อื่น ๆ ที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน The Boring Company บริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการจราจรที่น่าเบื่อหน่าย ด้วยการขุดอุโมงค์ใต้ดินสำหรับระบบขนส่งความเร็วสูง Neuralink บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่กำลังพัฒนาอินเทอร์เฟซเชื่อมต่อระหว่างสมองมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ ด้วยเป้าหมายระยะยาวที่จะช่วยให้มนุษย์สามารถก้าวทันปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และในระยะสั้นคือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาทางระบบประสาท และโปรเจกต์ล่าสุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก คือการเข้าซื้อกิจการ Twitter ในปี 2022 ด้วยมูลค่ามหาศาลถึง 44,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และทำการรีแบรนด์ครั้งใหญ่ให้กลายเป็น X หรือ X วิสัยทัศน์ของเขาสำหรับ X คือการสร้างแอปสำหรับทุกสิ่งที่เราเรียกกันว่า The Everything App ที่รวมเอาโซเชียลมีเดีย การเงิน การสื่อสารและบริการอื่น ๆ เข้าด้วยกันในแพลตฟอร์มเดียว การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับความท้าทายและข้อถกเถียงมากมาย แต่ก็สะท้อนถึงสไตล์การทำงานของอีลอน มัสก์ที่กล้าได้กล้าเสีย และไม่กลัวที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆ นอกจากนี้เขายังได้ก่อตั้งบริษัท xAI เพื่อพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเชื่อว่าจะมุ่งเน้นไปที่การค้นหาความจริงที่สุด เพื่อเป็นอีกทางหนึ่งในโลกของ AI ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว จากเด็กชายที่ถูกกลั่นแกล้งในแอฟริกาใต้ สู่ผู้สร้างเกมในวัย 12 ปี ผู้ประกอบการ .com และในที่สุด คือผู้กุมบังเหียนของบริษัทที่กำลังกำหนดทิศทางของอนาคตของมนุษยชาติ เรื่องราวของอีลอน มัสก์คือบทพิสูจน์ของพลังแห่งความฝัน ความมุ่งมั่นและความอดทนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว แน่นอนว่าเขาเป็นบุคคลที่มีทั้งคนรักและคนชื่นชมในวิสัยทัศน์ ในขณะเดียวกันก็มีคนวิจารณ์ในวิธีการทำงานและความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ อิทธิพลของเขาที่มีต่อโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเขาทุกเรื่องหรือไม่ก็ตาม การกระทำของเขากำลังผลักดันให้เราต้องตั้งคำถาม ต้องคิดและต้องจินตนาการถึงอนาคตในรูปแบบใหม่ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสู่อวกาศด้วยจรวดที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ การขับขี่บนท้องถนนด้วยพลังงานไฟฟ้า การเชื่อมต่อสมองเข้ากับคอมพิวเตอร์ หรือการสร้างซูเปอร์แอปสำหรับทุกสิ่ง ทั้งหมดนี้คือจิ๊กซอว์ในภาพใหญ่ที่อีลอน มัสก์กำลังพยายามสร้าง